สวัสดีค่ะสำหรับปฏิบัติการนี้นะคะ อาจารย์จะพานิสิตมารู้จักกับโครงสร้างภายนอกและก็ภายในของกบนะคะ เราเริ่มจากโครงสร้างภายนอกกันก่อน เริ่มจากส่วนปากนะคะ mouth รูจมูก external nares ส่วนตาของกบนะคะ eye อาจารย์ลองใช้ forceps คีบนะคะ เปลือกตาด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ด้านล่างมีความพิเศษก็คือจะมีลักษณะบางแล้วก็ใส เรียกว่า nictitating membrane เพื่อปกป้องดวงตาของกบนะคะ เวลาว่ายน้ำและให้มันมองเห็นได้ บริเวณที่อาจารย์ชี้นะคะ เราเรียกว่า tympanic membrane เทียบได้กับเยื่อแก้วหูของคนเรา ในขณะที่กบเกาะนิ่งนะคะ เราก็จะมองเห็นด้าน dorsal หรือด้านหลังของมัน แล้วก็จะมีบริเวณกระดูกที่ยื่นโค้งออกมา จุดนี้เราเรียกว่า sacral hump นะคะ จุดที่อาจารย์ชี้คือช่องเปิดร่วมนะคะ หรือที่เรียกว่า cloaca เป็นทางออกของทั้งอุจจาระปัสสาวะและเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ที่นิสิตเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือขาคู่หน้าของกบนะคะ เราเรียกว่า forelimb ก็จะมีนิ้วเล็กๆด้วยกันนะคะ เราเรียกว่า digits ส่วนขาหลังนะคะ hind limb หรือ hind limb ก็จะมีนิ้วทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ และที่พิเศษก็จะพบว่ามีพังผืดระหว่างแต่ละนิ้วด้วย เรียกว่าเว็บนะคะ ซึ่งทำให้กบสามารถว่ายน้ำได้ดีนะคะ ในภาพที่นิสิตเห็นอยู่นี้เป็นกบเพศอะไรคะ เฉลยเลยนะคะ เพศผู้ สังเกตได้จากการที่มี nuptial pad นะคะ เป็นติ่งเนื้อแข็งๆ อยู่บริเวณนิ้วที่ขาหน้า เพื่อประโยชน์ในการเกาะหลังกบเพศเมียในขณะที่มีการจับคู่ผสมพันธุ์นะคะ และอีกบริเวณหนึ่งที่เราจะสามารถแยกแยะได้ว่านี่คือกบตัวผู้ก็คือบริเวณที่เราเรียกว่า vocal sac นะคะ จะเป็นถุงกลมๆ เล็กๆ อยู่ใต้ อยู่บริเวณใต้ขากรรไกรตรงนี้นะคะ vocal sac อาจารย์จะลองใช้ forceps ลองคีบขึ้นมาให้นิสิตดูนะคะ จะเป็นถุงเล็กๆ ส่วนในภาพนี้เป็นกบเพศเมียนะคะ จะเห็นว่าไม่มี nuptial pad ที่บริเวณนิ้วที่ขาคู่หน้าของเขานะคะ แล้วก็ไม่พบ vocal sac ด้วยนะ ในช่องปากนะคะ เปิดมาเราก็จะพบกับลิ้น ซึ่งมีความแตกต่างกับลิ้นของมนุษย์ก็คือส่วนปลายลิ้นจะพับเข้าด้านในนะคะ ส่วนโคนลิ้นก็จะติดอยู่ที่ขากรรไกรล่าง เพื่อประโยชน์ในการตวัดลิ้นออกมาจับแมลง ฟันของกบก็จะมี สอง ชุดนะคะ คือชุดแรกเรียกว่า maxillary teeth อยู่บนขากรรไกรด้านบนเป็นซี่เล็กๆนะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งเรียกว่า vomerine teeth อยู่ที่เพดานปากนะคะ รูเล็กๆที่อาจารย์ชี้นะคะ จะเรียกว่า internal nares ซึ่งก็จะเชื่อมกับ external nares ที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะ เราพบอีกช่องเปิดหนึ่งนะคะ เรียกว่า eustachian tube opening ก็จะเชื่อมต่อกับ tympanic membrane บริเวณที่อาจารย์ใช้ forceps ชี้อยู่ตรงนี้คือเราเรียกว่า glottis นะคะ เอาไว้สำหรับปิดหลอดลม อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น gullet นะคะ เป็นช่องเปิดเข้าสู่ esophagus ทีนี้เราก็จะไปดูอวัยวะภายในบ้างนะคะ เริ่มจากหัวใจ liver ตับนะคะ มีทั้งหมด สาม พู มาที่ปอดนะคะ อันนี้เป็นปอดข้างขวานะคะ เราไปดูปอดข้างซ้ายบ้างนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ lung นะคะ ถ้าเราเปิดตับพูซ้าย พูขวาขึ้นนะคะ เราก็จะเห็น gallbladder หรือถุงน้ำดีนะคะ ลักษณะเป็นถุงกลมๆเล็กๆ สีเขียวเข้มจนถึงมองตอนนี้อาจจะเป็นสีดำนะคะ ที่อาจารย์ชี้คือกระเพาะอาหาร stomach อาจารย์จะเปิดตับพูซ้ายขึ้นนะคะ เราก็จะพบกับหลอดอาหารหรือที่เรียกว่า esophagus นะคะ บริเวณนี้นะคะ เป็นท่อตรงลงมา แล้วก็เชื่อมต่อกับ stomach ยาวมาเรื่อยๆนะคะ จากนั้นถัดจากกระเพาะอาหารก็จะเป็นลำไส้เล็กนะคะ เราเรียกว่า intestine บริเวณนี้เป็นลำไส้เล็กนะคะ ส่วนต้นเรียกว่า duodenum จากนั้นลำไส้เล็กเนี่ยก็จะขดไปมานะคะ มีความยาวมากพอสมควรอยู่ในช่องท้องนะคะ ตอนนี้อาจารย์ก็กำลังใช้ forceps คีบออกมา จัดเรียงให้นิสิตเห็นว่าลำไส้เล็กเนี่ยมีความยาวค่อนข้างมากนะคะ ต่อจากลำไส้เล็กเราก็จะเห็นว่าลำไส้เนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น โซนนี้เราจะเรียกว่า rectum นะคะ ส่วนอวัยวะที่อาจารย์กำลังคีบอยู่นี้เรียกว่า spleen หรือม้ามนะคะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารนะคะ อีกอวัยวะหนึ่งที่สำคัญมากในระบบย่อยอาหารก็คือตับอ่อนนะคะ เวลานิสิตจะหาตับอ่อนเนี่ย เราจะต้องหากระเพาะอาหารหรือ stomach ให้เจอ แล้วก็ส่วน duodenum นะคะ เราก็จะพบกับ pancreas หรือตับอ่อนเนี่ย ทอดตัวขนานไปกับลำไส้เล็กบริเวณนี้นะคะ มีลักษณะเป็นสีครีม อีกบริเวณหนึ่งก็คือถุงปัสสาวะนะคะ อันนี้ urinary bladder หรือเราจะเรียกว่ากระเพาะปัสสาวะก็ได้ อีกส่วนหนึ่งเนื้อเยื่อสีเหลืองๆ ตรงนี้ที่อาจารย์ใช้มือจับแล้วก็ชี้อยู่ ตรงนี้เราเรียกว่า fat body นะคะ เอาไว้สำหรับสะสมไขมันในช่วงที่กบมีพฤติกรรมที่เราเรียกว่าจำศีลนะคะ ถ้าเราเปิดอวัยวะภายในส่วนอื่นๆออกนะคะ ย้ายไปข้างใดข้างหนึ่ง เราก็จะเห็น kidney นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูภาพไตหรือ kidney ชัดๆนะคะ ตอนนี้อาจารย์กำลังชี้ kidney อยู่นะคะ มีลักษณะเป็นแถบยาวๆ สีแดงเข้มนะคะ ที่เราดูนี่คือ kidney ข้างซ้ายนะคะ แล้วก็แถบสีส้มเล็กๆ แนวตามแนวยาวก็คือ adrenal gland นะคะ และอวัยวะที่สำคัญที่เราจะพบก็คือ testis เนื่องจากกบตัวนี้เป็นกบตัวผู้นะคะ testis ก็จะมีลักษณะเป็นชิ้นเนื้อเล็กๆ ลักษณะคล้ายๆไส้กรอกนะคะ วางอยู่บนส่วนบนของไตนะคะ ตอนนี้เรากำลังดูไตข้างขวาของกบนะคะ ลักษณะก็คล้ายกันกับเมื่อสักครู่นะคะ kidney แล้วก็บริเวณนี้ก็เป็น testis ตอนนี้อาจารย์พานิสิตมาที่ kidney ของกบเพศเมียนะคะ ที่ตำแหน่งเดียวกันกับที่เราพบ testis เราจะพบเนื้อเยื่อที่มีลักษณะต่างออกไปก็คือเป็นเนื้อเยื่อบางๆ หยุ่นๆ สีเหลือง เรียกว่า ovary ทำหน้าที่ผลิตไข่ จะถูกลำเลียงผ่านท่อนำไข่หรือ oviduct ออกสู่ภายนอกผ่านทางช่องเปิดร่วมหรือ cloaca นะคะ ค่ะ อาจารย์ก็หวังว่านิสิตจะเห็นภาพอวัยวะต่างๆของกบได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็รู้ชื่อเรียก รู้ตำแหน่ง แล้วก็ลักษณะพิเศษต่างๆของอวัยวะกบนะคะ ก็ขอให้นิสิตไปทบทวนนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ